เป็นยังไงครับอาจารย์จรัญครับ มาเที่ยว Crater of the Moon
ถือเป็นการได้กำไร ถือเป็นการได้กำไรสูงสุด คือเมื่อวานเนี่ยไป ไปเยลโลสโตนนะถือว่าคุ้มแล้ว แต่วันนี้มาดู Crater of the Moon คือเป็นเป็นก้อนหิน ที่เกิดมาจากลาวา นะก็คือการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อหลายพันปีนะครับ มี ลาวาต่อมาก็กลายเป็นก้อนหินเป็นกลุ่ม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  นะครับเป็นกลุ่มกลุ่มเพราะฉะนั้น การมา มาดูวันนี้ถือเป็นกำไร นะครับเพราะว่าได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความรู้สึกได้ทั้งความคิด และที่สำคัญได้ความทรงจำว่า ครั้งหนึ่ง ผมได้มาที่นี่เพราะว่า ถ้าอยู่ในประเทศไทยหรือกระทั่งอยู่ในฝรั่งเศสอาจจะไม่ได้เห็นเพราะมันไม่มีภูเขาไฟ นะฮะมันมีเฉพาะในประเทศที่มีภูเขาไฟ
ท่านเห็นการลงทุนเพื่อการเรียนรู้ที่เราเรียกว่าการศึกษานอกโรงเรียนหรือการศึกษาตลอดชีวิต นี่เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษานอกโรงเรียน
ครับ
ที่ให้แก่ประชาชนและเยาวชนนะครับ
ผมว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วเขาลงทุนผมว่าใช้งบประมาณไม่น้อยนะไม่น้อย
แต่ละที่นะ
ครับในแต่ละที่ไม่น้อยสองนี่ เขาคงเห็น ก็เกิดมาจากการ ประเมินความสำคัญ ของสถานที่ต่างๆ ที่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น เป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์แห่งชาติ หนึ่งของอเมริกา ซึ่งทาง ทางรัฐบาล แล้วก็ทางมลรัฐนี้เนี่ย คงจะลงทุน ไปไม่น้อยนะครับ แต่คุ้มนะเพราะว่าเห็นคนมาเที่ยวกันเยอะ แล้ว มีไม่น้อยไม่ไม่ได้มาเที่ยวธรรมดามานอนด้วย มานอนด้วย นะ เขาได้กำไรเขาได้เขาคงมีรายได้ไม่ไม่มากหรอก เขาถือเป็นการบริการประชาชน นะครับเป็นการสร้างองค์ความรู้ ให้กับ ให้กับ ประชาชน ให้กับสังคมอเมริกานะครับ ก็ขอบคุณคนที่พามา คนที่นำมานะครับ
ขอบคุณอาจารย์จรัญมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ด้วย และกดสมาชิก เป็นสมาชิกของสุนัยทีวีและสุนัยแฟนคลับ เราพบกันใหม่ครับ
แยกยังไง